อ่ะโยก็ขอสวัสดีชาวแวมไพร์ทุกๆคนทุกๆท่านกันด้วยนั่นเองนะคะสำหรับคลิปนี้เนี่ยเรามาอยู่ในส่วนของเกม Roblox เนาะใน map ที่มีชื่อว่า Project Menacing กันอีกแล้วนั่นเองอ่าก็ในส่วนของช่วงนี้เนี่ยอาจจะทำการลงคลิปแบบนี้ทีก่อนนะคะ เพราะว่าแบบนี้นี่คือกำลังมาแรงจริงๆเนาะอืมอ่ะโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ยังอยู่กับแฟนของเรากันอีกเช่นเคยนั่นเองคุณผู้ชม
อืมใช่แล้วครับที่รักของผมก็มาพบกับผมอีกแล้วนะคะอะฮิอะฮิ
อ่ะใช่แล้วค่ะก็ในส่วนของคลิปวันนี้ เราเนี่ยจะมาทำการรีวิวในส่วนของ Stand ที่เป็นแบบ Heritage อีกตัวหนึ่งนั่นเองนะคะอ่ะที่จริงก็ไม่ได้จะมารีวิวหรอก คือตามหาในส่วนของ Dios Bone กับ Dios Diary ในเซิร์ฟเวอร์หลักอยู่นะคะ แต่ก็ไม่เจอสักทีเนาะ คือถ้าจะหาจริงๆเนี่ยก็คือต้องหาแบบตั้งหลายชั่วโมงนะคะ หรือไม่ก็ต้องมีเซิร์ฟวีเนาะ ถึงจะหาได้ง่ายนั่นเองนะ อืมอ่ะโอเคสำหรับในส่วนของคลิปวันนี้เนี่ยเราก็จะมาทำการรีวิวในส่วนของ Stand ที่มีชื่อว่า ใช่แล้วฮะ นี่ก็คือ Star Platinum แบบ Heritage นั่นเองนะคุณผู้ชม นี่ตัวของมันจะเป็นสีเขียวอย่างนี้เลย ซึ่งหน้าตาของมันก็จะประมาณนี้เลยนะ สีเขียวแล้วก็มีออร่าสีเขียวอย่างนี้ด้วย อืม อ่ะ โอเค โอ้โห มาพร้อมกับเพลงสุด epic นะคะเดี๋ยวเราจะมาดูในส่วนของวิธีการได้รับ แล้วก็ในส่วนของพวกอ่าค่า stats นะคะ หรือว่า skill ต่างๆของไอ้เจ้าตัว Star Platinum Heritage กันเลยดีกว่าว่าจะมีอะไรยังไงกันบ้างนั่นเองนะสำหรับในส่วนของ Star Platinum แบบ Heritage สามารถหาได้จาก Arrow ธรรมดา ซึ่งโอกาสออกเนี่ยก็คือหนึ่งทับสี่สิบเปอร์เซ็นต์นั่นเอง ก็คือได้บอกแล้วนะคะว่าในส่วนของพวก Stand ที่เป็น Heritage ทั้งหมดเนี่ย จะสามารถหาได้หนึ่งทับสี่สิบเปอร์เซ็นต์เลยที่มันจะออกนะคะอืมแล้วก็ในส่วนของค่า stats ของไอ้เจ้าตัว Star Platinum Heritage เนี่ย ก็เดี๋ยวเราให้ดูตรงนี้เลยเนาะ อ่ะ อ่ะ รูปภาพไม่ขึ้นอีกแล้วงั้นก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราทำการบอกในส่วนของค่าพลังตรงนี้เลยละกันนะคะสำหรับในส่วนของค่า stats เนี่ย ค่า power อยู่ที่ระดับ A เลยเนาะ ความเร็วอยู่ที่ระดับ A ค่า range หรือว่าระยะในการโจมตีเนี่ยอยู่ที่ระดับ C นะคะคุณผู้ชม อุ้ย แล้วก็ความทนทานเนี่ยอยู่ที่ระดับ A นะคะ precision นั่นเองเนาะ อยู่ที่ระดับ A แล้วก็ในส่วนของ potential หรือว่าศักยภาพเนี่ยอยู่ที่ระดับ A นั่นเองนะ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของความสามารถหรือว่าค่า stats ของไอ้เจ้าตัว Star Platinum แบบ Heritage นั่นเองนะคุณผู้ชม อืมอ่ะโอเคเดี๋ยวเราจะมาดูในส่วนของพวก skill นั่นเองนะคะว่าจะเป็นอะไรยังไงกันบ้างนั่นเองนะสำหรับในส่วนของไอ้เจ้าตัว Star Platinum Heritage ตัวนี้นั่นเอง อืมอ่ะโอเคในส่วนของ skill แรกที่เราเนี่ยจะมาทำการรีวิวก็คือ skill การโจมตีรูปแบบ jab นั่นเอง หรือว่าการโจมตีโดยการคลิกนั่นเองนะคะเป็นการโจมตีรูปแบบคลิกนั่นเองเนาะในส่วนของไอ้เจ้าการโจมตีรูปแบบ jab เนี่ยจะเป็นการโจมตีระยะใกล้อันนี้ทุกคนก็น่าจะรู้นะคะในส่วนของไอ้เจ้าตัว Star Platinum Heritage นะก็เหมือนเดิมเลยทำการโจมตีในส่วนของศัตรูเป็นจำนวนสี่ครั้งแล้วก็รอบสุดท้าย จะเป็นการโจมตีที่สามารถ knock back ใส่ศัตรูได้ทำให้ศัตรูในถอยหลังไปนั่นเอง อ่ะโอเคเดี๋ยวเราจะให้ดูเลยนะคะคุณผู้ชม เดี๋ยวเราจะมาลองฟังเสียงด้วยว่าจะเป็นยังไงเนาะสาม สอง หนึ่ง อืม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 ประมาณนี้เลย ให้ดูอีกสักรอบหนึ่งนะคะ การโจมตีรูปแบบการคลิกนะคะหนึ่งสองสามสี่ damage เจ็ดจุดห้า นะคะ damage ที่สองเนี่ยประมาณ อ่า สิบห้า นะคะ damage ที่สามเนี่ยยี่สิบสองจุดห้า แล้วก็ damage สุดท้ายเนี่ยสามารถ knock back ใส่ศัตรูได้ damage ประมาณ สามสิบเจ็ดจุดห้า นั่นเอง ต่อมาจะเป็นในส่วนของ skill E นั่นเองนะคะ ก็จะเป็น skill Barrage เป็นการโจมตีรูปแบบระยะไกลนั่นเองเนาะ The user uses Star Platinum Heritage to punch the opponent multiple times with this precision, speed and power ก็เหมือนกันเลยนะคะ เกือบทุกตัวเลยมั้งที่ในส่วนของไอ้เจ้าความสามารถ skill E นี้เนี่ยจะเป็นการโจมตีใส่ศัตรูด้วยความเร็ว ความแม่นยำ แล้วก็ความแรงนั่นเองนะคะ อืม อ่ะโอเคเดี๋ยวเราจะให้ดูเลยนะว่าจะเป็นยังไงเนาะสาม สอง หนึ่ง skill E นี่แน่เออโดนโจมตีไปเลยนะคะ เรียบร้อย damage เข้าไปก็ถือว่าโอเคอยู่นะคะคุณผู้ชมเดี๋ยวให้ดูอีกสักรอบหนึ่งนะ เดี๋ยวเรา cooldown ของมันสักพักหนึ่งแล้ว cooldown ก็ถือว่าโอเคอยู่นะคะ ในระดับหนึ่งเนาะไม่ได้นานมาก โอเคสามสองหนึ่งนี่ต่อยประมาณนี้เลยอ่าอ่าประมาณนี้เลยนะคะคุณผู้ชม อันนี้จะเป็นในส่วนของ skill E เจ้า Star Platinum Heritage นั่นเอง ต่อมาจะเป็นในส่วนของ skill R นั่นเองเนาะ Strong Punch นั่นเองเป็นการโจมตีระยะไกลนั่นเองนะคะ ในส่วนของไอ้เจ้าความสามารถ อุ้ยทำไมอยู่ดีหันหน้ามาทางนี้เนี่ยกำลังอ่านข้อมูลอยู่เลยนะคะ ในส่วนของ skill R เนี่ยก็จะเป็นการต่อยหนักนั่นเอง เป็นการโจมตีระยะใกล้นั่นเองเนาะ ในส่วนของผู้ใช้ในส่วนของ Star Platinum Heritage จะทำการต่อยในส่วนของศัตรูด้วยหมัดที่แรงนั่นเองนะคะทำให้ศัตรูเนี่ยกระเด็นถอยหลังแล้วก็ล้มลงไปด้วย เออ ก็เดี๋ยวจะทำการอ่านทุกรอบเลยนะคะ เพื่อให้ทุกคนเนี่ยได้เข้าใจในส่วนของทุก skill ของ Stand ในแบบนี้เลย อืมอ่ะโอเค เอฟ ซี อ๋อขอบคุณครับผมอ่ะคนไทยเหรอเนี่ยอ่ะโอเค เดี๋ยวเราให้ดูเลยนะคะ skill R สาม สอง หนึ่ง damage เข้าไปนะคะสามสิบห้านะคะคุณผู้ชมในส่วนของตรงนี้เนาะ damage เข้าไป สามสิบห้า ก็เหมือนจะเป็นการต่อยหนักที่คล้ายๆกันทุกตัวเลย อืมเดี๋ยวให้ดูอีกสักรอบหนึ่งนะคะ skill R สาม สอง หนึ่ง มายัง ต้องรอให้ในส่วนของ skill ในเปลี่ยนสีก่อนนะคะถึงจะใช้งานได้ โอเค skill R เรียบร้อยออร่าไปหนึ่งทีเรียบร้อยฮะ โอ้โห ต่อมาจะเป็นในส่วนของ skill T Star Finger เป็นการโจมตีที่เป็นระยะกลางนะคะ Star Platinum Heritage จะทำการอ่าเรียกเออว่าเรียกในส่วนของเขาเรียกว่านะ ขยายนิ้วมือนะคะ เออประมาณนี้ใส่ในส่วนของศัตรูนั่นเองทำให้ในส่วนของศัตรูเนี่ย knocking them ไปด้วยนั่นเองนะ แต่ว่า knock back เนี่ยไปเล็กน้อยนะ อืมอ่ะโอเคเดี๋ยวให้ดูนะคุณผู้ชม skill T สาม สอง หนึ่ง Star Finger อ่ะประมาณนี้จะมีเสียงในส่วนของเอฟเฟกต์ของไอ้เจ้าตัวนี้ด้วยนะคะ damage ก็เข้าไปประมาณ ยี่สิบห้า damage นั่นเองเนาะสำหรับในส่วนของไอ้เจ้าตัว Star Platinum Heritage นั่นเอง อ่าโอเคเดี๋ยวให้ดูอีกสักรอบนึง cooldown ก็เหมือนจะต้องใช้เวลาสักพักหนึ่งเลยนะคะ ถึงจะอันนี้ได้เนาะอืมอ่ะโอเค skill T เหมือนจะได้อะไรหรือเปล่านะสาม สอง หนึ่ง skill T นี่นิ้วสีเขียวไปเลยฮะ อืม ต่อมาจะเป็นในส่วนของสกิล Y นั่นเองนะคะ เป็นการ ground slam หรือว่าทุบไปลงบนพื้นนั่นเอง ในส่วนของการโจมตีแบบนี้เนี่ยจะเป็นระยะการโจมตีแบบใกล้นะคะ แต่ว่าเป็นรูปแบบของ เอ โอ อี ด้วย ในส่วนของผู้ใช้ในส่วนของ Stand Star Platinum Heritage จะทำการทุบไปลงบนพื้นนั่นเองนะคะ หรือว่าต่อยลงบนพื้นทำให้ในส่วนของศัตรูเนี่ยกระเด็นไปนั่นเอง อ่า ประมาณนี้เลย เดี๋ยวเราจะให้ดูเลยนะคะ เมื่อกี้น่าจะเป็นในส่วนของสกิล Y เนาะ อืม อ่ะ โอเค เดี๋ยวเรามาให้ดูกันเลย สาม สอง หนึ่ง สกิล Y เลย นี่ ก็ในส่วนของศัตรูเนี่ยก็จะกระเด็นถอยหลังไปแล้วก็ knock them ไปด้วยนั่นเองเนาะ หรือว่ากระเด็นถอยหลังไปด้วย นี่ขยับไปนิดนึง เดี๋ยวเราจะทำการรีวิวในส่วนของสกิลอื่นๆอีกนะคะ อ่ะ โอเค ต่อมาเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของสกิล G นั่นเองเป็นการ beat down นั่นเองนะคะ ในส่วนของการโจมตีรูปแบบนี้เนี่ยก็น่าจะรู้กันเนาะ เป็นการโจมตีทางระยะใกล้ระยะกลางแล้วก็ระยะไกล ในส่วนของผู้ใช้ในส่วนของไอ้เจ้า Star Platinum Heritage เนี่ยจะทำการ beat down นั่นเองนะคะ ใส่ในส่วนของคู่ต่อสู้ ซึ่งจะทำการลด เอช พี ครึ่งหนึ่งของศัตรูไปนะคะ แล้วก็จะทำการต่อยแบบ multiply หรือว่าคูณสองเข้าไปเลย ที่มีทั้งความแม่นยำและก็ความเร็ว ในส่วนของสกิลนี้เนี่ยจะทำให้ในส่วนของศัตรูเนี่ยมั่นใจเลยนะคะว่าจะไม่กล้ามาทำการโจมตีเราอีกนั่นเอง อืม ประมาณนี้ อันนี้จะเป็นในส่วนของข้อมูลที่เราดูใน Trello นะคะ ต้องบอกไว้ก่อนเนาะ ของชาว map ไอ้เจ้า อ่า Project Menacing นั่นเอง อ่ะ โอเค เดี๋ยวเราให้ดูเลยนะคะ สกิล G เนาะ สาม สอง หนึ่ง อ่า ประมาณนี้เลยนะคะ อันนี้จะเป็นในส่วนของ Skill G Beat Down ของไอ้เจ้าตัว Star Platinum Heritage ตัวนี้เลยนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเราจะให้ดูอีกสักรอบส่วน cooldown ก็เหมือนจะต้องใช้เวลาสักพักหนึ่งนะคะ อืม แล้วก็ในส่วนของสกิลอื่นๆก็จะไม่มีแล้วเนาะ สกิลอื่นๆก็จะเป็นสกิลที่ทุกคนเนี่ยก็น่าจะรู้กันนะคะ อย่างสกิล Z เนี่ยก็จะเป็นสกิลวิ่งนั่นเองเนาะ นี่ ในส่วนของคอมพิวเตอร์เนี่ยกดแค่รอบเดียวก็ได้แล้วนะคะ อืม ประมาณนี้ โอเค ต่อมาสกิล C จะเป็นการกลิ้งเนาะนี่จะเหมือนกันเลย สกิล X เป็นการป้องกันอย่างนี้นำในส่วนของ stand เนี่ยมาป้องกันเลยนะคะ ประมาณนี้เลยเนาะ อืม อ่ะ โอเค เดี๋ยวเราจะให้ดูในส่วนของสกิล G อีกสักรอบนึงอ๋อแล้วก็สกิล F มีหรือเปล่า เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะ เรายังไม่ได้เหมือนจะยังไม่ได้รีวิวสกิล F ไปหรือเปล่านะ อ่ะ โอเค สาม สอง หนึ่ง F เหมือนจะไม่ได้นะคะ โอเค แปลว่าสกิล F ของ stand บางตัวใน map นี้คือเหมือนจะใช้งานไม่ได้เนาะ เออ อ่ะ โอเค ในส่วนของสกิล F เนี่ยน่าจะเป็นสกิลหยุดเวลาทุกตัวนะ ในส่วนของสกิล G เดี๋ยวเราให้ดูอีกสักรอบหนึ่งเนาะ นี่ ชึบ ในส่วนของ damage รอบแรกจะเป็นห้านะคะ ยี่สิบห้า แล้วก็จากนั้นก็ต่อยรัวๆเลย นี่ เออ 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 แล้วก็ damage รอบสุดท้ายเนี่ยเหมือนจะเข้าไป แปดสิบห้า นั่นเอง ซึ่งถือว่าเยอะมากๆนะคะ เยอะนะคุณผู้ชม ไม่ธรรมดานะคะ อืม แต่อันที่จริงก็เหมือนน่าจะเป็นแต่ทุกตัวเนาะที่ damage ประมาณนี้นะ เออ อ่ะ โอเค ก็เหลืออีกในส่วนของ stand ตัวหนึ่งนะคะ ที่เป็นแบบ Heritage ที่เราเนี่ยจะยังไม่มีนั่นก็คือ The World Heritage นั่นเอง นอกนั้นก็คือเราได้ทำการรีวิวไปแล้ว ในส่วนของ stand ที่เราขาดในตอนนี้นะคะ จะเป็นในส่วนของ Sea Moon แล้วก็ในส่วนของไอ้เจ้าตัว The World Heritage The World Over Heaven Star Platinum Over Heaven นะคะ แล้วก็ในส่วนของพวกร่าง Shiny ของ Sea Moon ก็มีเช่นกัน ซึ่งเราเนี่ยจะต้องตามหาในส่วนของพวกไอเทมพวกนี้ก่อน แล้วก็ยังมีในส่วนของเป็นพวก The World โอ วี เอ Over Heaven ก็มีเช่นกันนะคะ กับแบบ Star Platinum The Universe ใช่ไหม The Universe อันนี้ก็คือน่าสนใจมากๆ บอกเลยนะคะว่าเอฟเฟกต์ที่เห็นในตอนนี้คือสวยมากๆ แต่ก็น่าจะได้ยากอยู่พอสมควรเนาะอืมใครรู้วิธีวิธีการหาไอเทมง่ายๆหรือว่าบอกจุดเกิดอะไรก็ได้ก็ลองพิมพ์มาที่ใต้คอมเมนต์ดูได้เลยนะคะ เราอ่านทุกคอมเมนต์เนาะ แต่ว่าบาง map ที่ทุกคน request กันมาเนี่ยอาจจะยังไม่ได้ทำการรีวิวในตอนนี้เพราะว่าในส่วนของแบบนี้เนี่ยคือกำลังมาแรงนะคะ ในตอนนี้เนาะอืมคนเล่นเป็นหลักร้อยเกือบจะแตะหลักพันบางทีแล้วนะอืม อ่ะโอเคสำหรับในส่วนของคลิปหน้าเนี่ยก็เดี๋ยวต้องมาดูกันค่ะว่าจะเป็นตัวอะไรที่เราเนี่ยจะมาทำการรีวิวกันเนาะในส่วนของทาง map Project Menacing นั่นเองนะคะอืมแต่ก็ต้องมาดูกันด้วยว่าในส่วนของอัปเดตเนี่ยจะมีตอนไหนอาจจะมีการเพิ่ม stand หรือว่าไอเทมอื่นๆเนี่ยเพิ่มเติมเข้ามาได้นั่นเองนะของทาง map Project Menacing อ๋อแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะ ก็สำหรับใครที่อยากจะมีโค้ดอีกนะคะใน map นี้ก็ให้ทำการกดไลค์ในส่วนของทางเกมเขาเนี่ยครบ เจ็ดพันห้าร้อย ไลค์ก็จะมีโค้ดใหม่เข้ามาเลย ตอนนี้เนี่ยเหมือนทางเกมจะมีไลค์อยู่ประมาณ ห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ ก็อย่าลืมไปกดไลค์ด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้รับโค้ดใหม่ต่อไป ในส่วนของไลค์ เจ็ดพันห้าร้อย เมื่อครบแล้วนะ เดี๋ยวเราค่อยกลับมาทำการบอกโค้ดกันอีกทีเนาะ อืม อ่ะ โอเค ก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะคะ ก็ช่วยฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนั่นเอง แล้วก็ใครเนี่ยที่ยังไม่ได้เข้าไปกดติดตามช่องใหม่ของเรา เราเนี่ยจะทำการทิ้งลิงก์ช่องใหม่นะคะไปที่ใต้คอมเมนต์เลย เพราะว่าเราเนี่ยจะทำการลงคลิปทุกวันนะ ทั้งสองช่องเลย แล้วก็ในส่วนของช่องใหม่ในส่วนใหญ่จะเป็นการลงคลิปแบบ map ต่างๆเลยนะคะ รีวิวหลายๆ map เนาะก็สามารถไปกดติดตามกันได้ แล้วก็อย่าลืมเข้ามาจอย Discord ใหม่ด้วย ซึ่งได้ทำการทิ้งลิงก์ Discord ใหม่เนี่ยไว้ที่ชุมชน YouTube ของช่องใหม่ แล้วก็ใต้คลิปของช่องใหม่เลย อย่าลืมเข้ามากันเยอะๆนะคะ อ่ะ โอเคสำหรับคลิปนี้เนี่ยก็ต้องขอลาทุกๆคนทุกๆท่านกันไปก่อน เอาไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผม